สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามิถุนนะคะ ราศีมิถุนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงนะคะ รายไตรมาสค่ะ ซึ่งจะให้ผลนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนา สามเดือนด้วยกัน แล้วก็ไพ่อาจจะผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วย แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมว่าให้คุณไตร่ตรองเอาสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นประโยชน์กับคุณไปใช้นะคะ แล้วก็ดึงดูดแต่พลังงานดีๆไปก็แล้วกันนะคะ และถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้ม หรือว่าต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้ม สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องนี้เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะ รวมถึงนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าไปขอแอดเป็นเพื่อนนะคะ หรือติดตามก็ได้ตามสะดวกเลย ส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีแล้วก็แจกของรางวัลในเกือบทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งแบบผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุยหรือคบ เป็นคนที่คุยนะ หรือคบกันมานะคะ มากกว่า หก เดือนขึ้นไปมาดูตรงนี้ได้เลย ถือว่ามีคู่กรณีนะคะ โอเค ส้มจะไปอย่างแบบ ละเอียดนิดนึงเนาะนะคะ เพราะว่าเปิดไพ่ทั้งหมด สิบ ใบนะคะ The Fool ค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้มันมีความเบื่อกันในความสัมพันธ์นะ มันมีความรู้สึกแบบอาจจะมีใครคนหนึ่งที่อินดี้แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง หรือว่ารักอิสระมากๆ จนอีก จนอีกคนนึงต้อง อยากจะคุยอยากจะเคลียร์ว่า <laughs> อยากจะให้มาเข้าใจหรือว่าลดความอินดี้นิดนึงอะอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ พอมาในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ขึ้นไพ่เก้าดาบนะคะ คือ เราคิดมาก เราอาจจะกำลังคิดถึงใครอยู่ก็ได้นะคะสำหรับ ชาวมิถุนเนาะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงกังวลในเรื่องของความรักนะคะ จมอยู่กับตัวเองถึงแม้ว่าจะมีแฟนแต่เหมือน เติมใจคุณไม่เต็มยังไงก็ไม่รู้เนาะ เหมือนคุณกำลังคิดถึงใครนะคะ หรือคิดถึงอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ ที่แฟนของคุณไม่สามารถเติมให้คุณได้อะ เป็นความคิดถึงที่ความรักจากแฟนหรือคู่รักของคุณไม่สามารถที่จะมาเติม แล้วทำให้คุณรู้สึกดีได้อะค่ะนะคะ ในช่วงมกราจะเป็นแบบนี้นะคะ ความรู้สึกโดยรวมต้องมาดูความรู้สึกโดยรวมแล้วค่ะ หลายคนอาจจะต้องระวังในเรื่องของโรคซึมเศร้าอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะนะคะ ส้มเห็นเนาะ The World อะค่ะ ส้มเห็น The World นะคะ หลายคนอาจจะกำลังตั้งครรภ์หรือว่ามีลูกเล็กๆหรือกำลังท้องอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้แบบช่วงนี้ค่อนข้างเครียดด้วยแล้วก็ทำให้ความหวานในความรักหายไปนะคะมีการใช้คำพูดที่ไม่สวีทหวานหรือว่ามีการแบบอารมณ์อะ อารมณ์อาจจะเหวี่ยงค่อนข้างเยอะเนาะนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะแล้วก็ ส้มต้องบอกว่ามีคนเปลี่ยนไปซึ่งอีกคนหนึ่งรู้ดีนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปเพราะมีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาซึ่งเป็นความสัมพันธ์เก่า The World ค่ะเป็นความสัมพันธ์เก่าหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ ทางไกลชาวต่างชาตินะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วทำให้ใครคนนึงเปลี่ยนไปเนี่ย King of Cups นะ ทำให้คนคนนี้เปลี่ยนไป นะคะพฤติกรรมเปลี่ยนไปนิ่งขึ้นนะคะไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสวีทหวานเหมือนแต่ก่อนคือแบบทำให้ใครคนนึง เปลี่ยนไปเลยไม่เอาใจใส่เออนะคะมันก็เลยทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าแบบอืม แบบซึมอะ ทำยังไงให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมประมาณนั้นเลยนะคะเครียดนะคะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะเหมือนเป็นเพื่อนกันเพราะว่าอย่างที่บอกเหมือนที่จั่วหัวไว้ว่าในไตรมาสนี้คือจืดมาก ความสัมพันธ์คือแบบมันไม่มีการเติม รสอร่อยให้กันมันไม่มีการเติมความสวีทให้กัน หนึ่งถ้วยหัวกลับก็มา ขาดความหวาน บางคู่นี่เหมือนเพื่อนคือแบบ มันจืดอะเออเอ่อสิ่งที่ทำให้ยังอยู่ร่วมกันก็คือเป็นความผูกพันเพื่อนคิดว่าคนนี้เป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันบางคู่อาจจะมีการลดสถานะหรือลดความสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับคู่ที่ไม่ผูกมัดหรือว่าไม่ชัดเจนนะคะแต่สำหรับคนที่อยู่ด้วยกันมานานเนี่ยก็อาจจะแค่แบบห่างกันสักพักจืดสักหน่อยในช่วงนี้อ่าเป็นแบบนั้นนะคะ อืมผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวมิถุนค่ะ มีชาวธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิก The Hangman หัวกลับนะคะมีนกรกฎพิจิกเขาเจ็บนะ เขามีเรื่องราวนะคะที่ เขาคาดหวังกับตัวชาวมิถุนแล้วเขาไม่ได้ตามนั้น มันเป็นความรู้สึกอกหักแล้วก็เจ็บปวดชาวมิถุนน่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเขา กับชาวมิถุนเนาะนะคะชาวมิถุนน่าจะรู้นะคะอืม ก็ไตรมาสนี้เขาก็ยังแบบ มันเป็นความรู้สึกแบบไม่อยากคาดหวังแล้วเพราะคาดหวังก็เจ็บมากอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณเขาอาจจะแบบไม่อยากเอาคุณแล้วอะประมาณนั้นเลยนะคะ Judgment นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะอาจจะมีการได้เคลียร์ถ้าจบก็จบกันด้วยดีนะคะแต่ถ้าไม่จบก็ได้มีการคุยการเคลียร์แต่ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วย นะคะอันนี้ต้องระวังนะแต่ในบางคู่ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการแต่งงานเข้าพิธีเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอืม ความรักของชาวธาตุลมกับชาวมิถุนในบางคู่ที่ไม่ผูกมัดหรือว่าผิดปกตินะ อาจจะเป็นขี้ปากชาวบ้านได้ในไตรมาสนี้ต้องระวังด้วยค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ คือชาวธาตุดิน เก้าเหรียญหัวกลับ ชาวธาตุดินคือชาวมังกรพฤษภกัน แน่นอนอันดับแรก เขาขาดคุณไม่ได้ เขาต้องการเพื่อน และชาวมิถุนเป็นหนึ่งในเพื่อนที่เขาต้องการนะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะกระท่อนกระแท่นนะ หรือว่าเหมือนกับเขาก็มีอารมณ์ที่แบบอาจจะแบบบอกชาวมิถุนว่าไม่ชอบ ชาวมิถุนหรอก แต่เขาก็ยังต้องการ ชาวมิถุนมาเป็นเพื่อนใจ เป็นเพื่อนคู่คิด เพราะเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาขี้เหงา นะคะ คนคนนี้ ก็ต้องระมัดระวังที่คนคนนี้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ผูกมัด เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว นะคะ เพราะว่าแลดูเหมือนเขาจะอยู่โดดเดี่ยวไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ กับ ชาวมิถุนเนี่ย ในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเขาก็ต้องการชาวมิถุนมาก แต่ว่าความสัมพันธ์อ่ะ มันก็ขาดความหวาน แต่มันก็ยังต้องอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ มาดูสามใบเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นธาตุคนของคุณนะคะ ก็มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ มาขยายความคนของคุณด้วย อันนี้ดูได้ทุกราศีทุกธาตุเลยนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาว ชาวมิถุนนะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าความผูกพันมันมีน้อยลง แต่เขาก็ยังขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้ นะคะ ด้วยความที่ว่าเขาคาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เขาคาดหวังอะไรบางอย่างกับชาวมิถุน แต่ว่ามันทำให้เขาเจ็บหนักเมื่อเขาคาดหวัง มันทำให้เขารู้สึกว่าบางทีเขาอยากจะมาคุยมาเคลียร์ว่าความสัมพันธ์กับเราของเราสองจะเป็นยังไงต่อไป แล้วต้องระวังการมีปากเสียงกัน มันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าณตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่แน่ว่าในอนาคตเขาอาจจะคิดที่จะไม่ไปต่อกับคุณ เพราะว่าเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่ายิ่งรักคุณบางทีเขาก็ยิ่งเจ็บ แล้วก็มันมีการใช้อารมณ์กันมากในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันใช้อารมณ์กันแบบนั้นนะคะ แต่ณตอนนี้เขายังขาดคุณไม่ได้ ซึ่งก็ในไตรมาสนี้นะคะ อาจจะในบางคู่ก็อาจจะยังอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่า ในบางคู่มีไพ่สรุปขึ้นมาว่า ในบางคู่อาจจะไม่ไปต่อค่ะ ไพ่เดทนะคะ ในบางคู่ต้องบอกว่าอาจจะไม่ไปต่อและสิ่งที่ต้องระวังก็คือสุขภาพ นะคะ ของตัวเราเองหรือว่าสุขภาพของคู่รักของเรานะคะ ชาวมิถุนต้องระวังนะคะ นะ มันค่อนข้างที่จะ โยงใยไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็โยงใยไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ด้วยนะคะ ที่ความใจร้อนมันคือปัญหา ถามว่า ปัญหาอุปสรรคมันคืออะไรนะคะ Knight of Swords นะคะ อัศวินถือดาบเห็นไหมคะ รีบเลยนะคะ คือแบบ รีบร้อนเกินไปมุทะลุ นะคะ ความใจร้อนการไม่ยอมกันนะคะ การที่ใช้อารมณ์ในการคุยกัน มันจะทำให้ยิ่งแย่ ความสัมพันธ์มันอาจจะต้องจบ นะคะ ไปช่วงหนึ่งเลยก็ได้ นะคะ เออ มัน วิธีการแก้ปัญหาคือต้องใจเย็นลูกเดียวอะนะคะ แก้ปัญหาให้รวดเร็วด้วยการที่ เอ่อ ทำมันให้เต็มที่ แต่ว่าก็ต้องละเอียดรอบคอบ ไม่ใช่ว่าแบบรีบร้อนในการที่จะมาคุยมาเคลียร์กัน แล้วมันไม่ได้ใช้สติเลยอะ เออ แล้วมันมีการทะเลาะกันแบบนี้ไม่ work แน่นะคะ อย่างที่บอกว่าต้องระวังในบางคู่อาจจะคิดที่จะไม่ไปต่อนะคะ อืม โอเค คนโสดค่ะ คนโสดชาวมิถุน โสดสนิท โสดมีคนเก่านะคะ หรือว่า เอ่อ เป็นโสดที่ คุยกันหรือคบกันไม่ถึงหกเดือนนะคะ ชิลมากจ้า ชาวมิถุนที่เป็นโสดนะคะ friendly ไปเรื่อยๆ ท่องเที่ยว โลกยังกว้างฉันยังมีโอกาสหาคนที่ใช่อีกเยอะนะ คิดแบบนั้นนะคะ เราก็กำลังหาอยู่แหละนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้เจอหรือว่าเรายังรู้สึกว่าก็ ก็ยังพออยู่ได้ละนะ อารมณ์นั้นนะคะ ช่วงเวลาในเดือน ในเดือนมกราคม รู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา อยู่ดีๆก็ดาวลงมานะคะ อยู่ดีๆก็เศร้า อยู่ดีๆก็เหงา ก็ต้องระวังเรื่องโรคซึมเศร้าด้วยนะ คือบางคนก็ต้องบอกว่าเราอาจจะ ไปยึดติดกับความรู้สึกอกหักเจ็บช้ำที่เราเคยเจอมา อาจจะชอบใครแล้วเขาไปมีแฟน แอบชอบเขาเงียบๆนะคะ แล้วเขาไปมีแฟน อกหักนะคะ เจ็บช้ำนะคะ พูดคุยกันแล้วมันแบบ มันไม่ work หรือเจอคนที่เขามาหลอกเรานะคะ หรือเขามาบอกความจริงกับเราทีหลังว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว หรือเขาไม่สามารถที่จะเป็นแฟนเราได้ เพราะอุปสรรคโน่นนั่นนี่นะคะ ก็เลย มีความเจ็บปวดค่ะ มีความท้อในเรื่องของความรักนะคะ เราจะหาได้ไหม คนดีๆ เป็นแนวๆนั้นนะคะ คนที่คุยกันนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็อาจจะมีการลดความสัมพันธ์นะคะ นะ หรือมีการคุยกันแต่ยังไม่เปิดตัว รอเวลาในการที่จะ เอ่อขยับเขยื้อนเลื่อนความสัมพันธ์ก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงประมาณเดือนมีนาอาจจะต้องระวังการจบความสัมพันธ์ไปในช่วงหนึ่ง นะคะ อืม ต้องระวังให้มากเลยนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันเปราะบาง อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าความตึงความไม่ยืดหยุ่นนะคะ ของใครบางคนในความสัมพันธ์ ทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าฉันชอบอิสระ ฉันติด อย่ามาเยอะกับฉัน <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ อันนี้มีหนึ่งถ้วยหัวกลับ เป็นในแนวของการลดความสัมพันธ์หรือยังไม่อยากจะเปิดตัวเพราะยังไม่มั่นใจ นะคะ ความรู้สึกลึกๆนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวมิถุนเนี่ยคือ คุณน่ะอยากมีครอบครัวนะ คุณ เอ่อ อยากมีลูกอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่ว่าณตอนนี้นะคะ แม้กระทั่งตัวคุณเองก็ยังไม่มั่นใจ และอีกอย่างหนึ่งคือ หลายๆคนที่มีความรักเก่าๆ แหม หวนกลับไปคิดถึง นะคะ แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปแล้ว แล้วบางทีตัวเราเองเนี่ยนะคะ อาจจะมีการคุยมากกว่าหนึ่งคน มีการคุยกับคนใหม่ๆ แต่ไม่มั่นใจก็ยังไม่เปิดตัว แล้วคนเก่าก็กลับเข้ามาด้วย ทำให้เรารู้สึกว่าทำยังไงดี หรือตัวเราเองอาจจะเจอคนประเภทนี้ คือคนที่เขายังไม่ตัดไม่ขาดจากคนเก่า นะคะ แล้วตัวเราเองก็เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้ากลายเป็นว่าเราดึงตัวออกมาไม่ได้ แล้วกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าตรงนี้คือ safe zone น่ะ นี่คืออันตรายที่สุดเลยนะ คือคุณคิดว่าการที่อยู่กับคนที่เจ้าชู้หรือว่าเลือกไม่ได้อะมันเป็น safe zone สำหรับคุณ เหมือนคุณอาจจะอยู่มานานแล้วอะจนคิดว่าคุณไม่สามารถเจอคนที่ดีกว่านี้ได้แล้วอะเชื่อเถอะอยู่คนเดียวก็ดีกว่านะคะ ถ้า คือการอยู่กับคนที่แบบ ลดคุณค่าเราอะ เลือกมาอยู่กับตัวเองดีกว่านะ นะคะ เออนะ การอยู่กับคนที่ลดคุณค่าเราไปเรื่อยๆนะคะ สู้มาอยู่กับตัวเองยังจะดีกว่าจริงๆอืมนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเลย บอกตรงๆก็ได้นะคะ เอิ่ม แล้วก็ ผู้ที่มีอิทธิพลเนาะกับคนโสด นะคะสำหรับคนที่คุยกันเนี่ย นะคะทางเขาอะทางผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยในช่วงนี้เขามีความเจ็บปวดเขาอาจจะคาดหวังอะไรกับชาวมิถุนแต่ว่ามันไม่ได้ ตามใจเขาแล้วเขาก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะแล้วอาจจะมีการบอกเลิกเนี่ยอันนี้คือต้องระวังทางเขาเนี่ยอาจจะมีคนที่รอเขาอยู่นะโดยเฉพาะชาวธาตุดิน ชาวมังกรพฤษภกันนะคะอาจจะมีคนที่รอเขาอยู่เขาอาจจะไม่ใช่คนโสดตัวเปล่าเล่าเปลือยนะจ๊ะ เนาะเออเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆนะคะ ชาวธาตุลมพูดความจริงนะชาวกุมมิถุนตุลนะเขาพูดความจริง นะคะถ้าจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาคือเขาพูดความจริง นะคะแต่ว่าเอ่อคุณอาจจะต้องระมัดระวังชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนิดนึงนะ นะคะเพราะเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่ เอ่ออาจจะมีความสัมพันธ์ที่ที่ที่กำลังรอการเลิกอยู่ก็ได้นะคะแล้วมาชอบคุณแบบเนี้ยเพื่อที่จะให้คุณเป็นแรงในการที่จะให้เขาตัดใจจากคนเก่าก็เป็นไปได้สุดแล้วแต่ว่าคุณจะยอมเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ไหมนะคะอืมแล้วก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยถ้าเป็นคนเก่าเขาไม่เอาคุณแล้วเนาะนะคะไม่เอาแล้วนะคะก็คือเหมือนตัดใจคุณเองก็อาจจะไม่เอาเขาเหมือนกันก็คือจบไปแต่ว่ามันก็ยังขึ้นมาว่าอาจจะเป็นคุณหรือว่าตัวเขาเองเอาถามว่าทำไมไพ่ยังขึ้นเนาะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคุณหรือเขาที่ยังเจ็บปวด นะยังเก็บอารมณ์เดิมๆอารมณ์เจ็บปวดไว้อยู่แทนที่จะทิ้งไป นะคะ ปัญหาและอุปสรรคคือความรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องรีบนะ ถ้ารีบแล้วบางทีเนี่ย บทสรุปเนี่ยมันก็คือการจบ เราอาจจะเจอคนที่อย่างที่บอกหลอกลวงเรา หรือคนที่ไม่พร้อมที่จะมีเราจริงๆ เหมือนทัศนคติมันไม่ตรงกัน คือ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัว แต่แค่อยากมีแฟนไปเรื่อยๆ แล้วแบบไม่ชอบให้ใครมาบังคับ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนใจร้อนเสียเอง หรือว่าอุปสรรคมันคือการที่คุณเจอคนที่ใจร้อนแล้วทัศนคติไม่ตรงกัน สำหรับคนที่พูดคุยก็คือ การพูดคุยกับคนใจร้อนอ่ะ มันก็ถ้าเราร้อนด้วยมันก็ยากนะคะ มันก็อาจจะมีการเคลียร์ที่ทำให้เอ่อเป็นไปในทางเป็นเป็นไปในทางลบได้ การเคลียร์ด้วยการแบบลงเล้งเอ่อพูดจาแบบ ใส่น้ำเสียงที่ไม่ดีต่อกัน ใส่อารมณ์ที่ไม่ดีต่อกัน มันอาจจะทำให้เกิดภาวะของการหยุดความสัมพันธ์ได้นะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับ วิธีการวางตัวที่ดี นะคะของชาวมิถุนนะคะ เดี๋ยวส้มสับใหม่ให้เลยกันแล้วกัน นะคะ โอเคค่ะไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ Page of Cups นะคะ วิธีการวางตัวที่ดี สำหรับคนมีคู่นะคะ เติมความหวานให้กันนะจ๊ะ ถ้ายังอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อ อ่า ดอกจัน ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันได้ไปต่อนะคะ ก็เติมความหวานให้แก่กันนะคะ อันนี้เด็กถือถ้วยคือความแบบโรแมนติก อ่า สร้างความโรแมนติกให้แก่กันนะคะ แต่ถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าเออเขาทำเราแบบไม่โอเคแล้วป่ะ เออไม่ไหวแล้วค่ะหมอส้มขานะคะ ก็ไม่ต้องเติมค่ะ <laughs> ง่ายๆ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาเยอะมาก มีคนเข้ามาจีบเยอะมากนะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆเลือกได้โดยที่ไม่ต้องรีบร้อนเลย เลือกคนที่เหมาะกับเราดีที่สุด พูดคุยไปก่อนดูทัศนคติอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นการสืบไปด้วยในตัวว่า เอ๊ะ เขามีใครหรือเปล่า ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่า เอ่ออาจจะแบบยาวๆไปในช่วงไตรมาสหน้าเลย คือมีคนมาจีบเรื่อยๆเลยนะคะ มาดูไพ่นางฟ้าสามใบค่ะ แนะนำในเรื่องของความรักอย่างไรกับชาวมิถุนบ้างนะคะ โอเค ใบแรกคือ surrender your battles นะคะอืม สู้กันไปทำไม บางศึกคุณก็ต้องยอมแพ้ อันนี้คือการสู้ของ คนรักด้วยกันเลยเข้าใจใช่ไหมคะ ทะเลาะกันเองนะเสียเวลา นะคะ เออ บางศึกก็ไม่ควรจะสู้อะค่ะ สู้กันเองสู้ทำไมอะคะ แพ้ตัวเอง แพ้คู่อื่นด้วยนะ เออ คู่อื่นเขารักกันไปไกลแล้ว <laughs> นะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ รักกันไว้ดีกว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการไปต่อนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตอบใจตัวเองได้ค่ะ your calling นะคะ ตอบใจตัวเองได้ว่าฉันไม่เอาแล้ว นะ เอ่อ ใจฉันไม่ไหวแล้วนะคะ ก็ปล่อย อืม นะคะ แล้วก็ คือก่อนที่จะเลือกอะไรให้เราดูว่าเราใจเราอะตอบใจตัวเองว่าเราอะรักจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแค่เอามาแก้ขัดนะคะ เออสำหรับคนที่แบบเป็นโสดเนาะนะคะ ลองดูนะคะ ส้ม ก็กลัวเหมือนกันนะว่าในบางคนที่เป็นคนโสดอะคุณอาจจะคิดที่จะสู้เพื่อให้ได้คนที่มีเจ้าของแล้วมา ส้มไม่แนะนำเนาะ นะคะ คุณสู้เพื่อได้อะไร ได้คนที่แบบเจ้าชู้ ได้คนที่ หวั่นไหวง่ายเข้ามา คุณอยากได้คนแบบนี้จริงๆเหรอ ในระยะยาวมันอาจจะไม่ work นะ Angel of Action ค่ะนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะเอาชนะใจใคร ให้คุณทำให้เขาเห็นนะคะ ดีกว่าพูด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 นะ ทำให้เขาเห็นค่ะ ทำเป็นตัวอย่างให้เขาเห็น เพราะว่า ส้มเคยบอกแล้วว่าคนเราเกิดมาร้อยพ่อพันแม่นะ เพราะฉะนั้นการอยู่ด้วยกันมันอาจจะมีปัญหาขึ้นได้ถึงแม้ว่าจะมีลักษณะของการเป็นคู่บุญกันก็ตาม แต่ว่า มันก็ต้องอาศัยการปรับตัวกันครึ่งหนึ่งนะคะ ถึงจะไปสู่จุดที่เป็นคู่บุญคู่แท้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่าเขาขาดหายไป เราต้อง มันไม่มีใครบอกใครสอนเขาไง เขาอาจจะเติบโตมาในครอบครัวที่ขาดความรักความหวานหรือการเป็นตัวอย่างที่ดีให้ดูในเรื่องความรัก ซึ่งถ้าเกิดเขามีสิ่งอื่นที่ดี ทำมาหากินโอเค แต่ว่าช่วงนี้ขาดความหวาน แต่เราอะเติบโตมาในครอบครัวที่ เอ้ย เขาสอนเราเรื่องนี้ความละเอียด อ่อนในเรื่องของจิตใจ เราสอนเขาได้นะ ไม่ต้องใช้คำพูด ทำให้ดู อันนี้นางฟ้าของการกระทำ การทำให้ดูนะคะ ได้บอกเราว่า อยากให้เขาทำอะไรให้เรา อยากให้เขาเป็นคนแบบไหน อยากให้เขาปรับปรุงอะไรอย่างไร ทำให้เขาดูก่อนนะคะ อยากให้เขาเติมความหวานให้เรา ให้เขาพาเราไปทานข้าว ชวนเขาไปก่อน นะคะ เออ ชวนเขาไปก่อน แล้วมันจะทำให้เขาแบบทำบ่อยๆนะ ให้เขาเห็นบ่อยๆ แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่า เดี๋ยวเนี่ย พอทำทำไปสักหนึ่งปีเนี่ย เขาอาจจะแบบ เออ ไม่ไปกินข้าวกันหรอ <laughs> เขาอาจจะชวนเองเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น พูดสิบคำก็ไม่เท่าทำให้ดูนะ นะคะ สำหรับในเรื่องของความรักนะ เออ แล้วก็สำหรับคนโสด เลือกใครก็ตามนะคะ อย่าเลือกคนที่แบบ แรกๆเนี่ยแบบโอ้โหมาเต็มเลย <laughs> นะคะ แรกๆคือมาเต็ม โปรโมชั่นอะไรจัดเต็ม แต่พอหลังๆซาจ้า นะคะ เออ ไม่เอานะ แบบนั้นนะ อืม แบบ คือช่วงแรกๆดี แต่ช่วงหลังๆแบบซาไปไม่สม่ำเสมอ เอาที่สม่ำเสมอ เลือกคนที่สม่ำเสมอกับเรานะคะ อย่างที่บอก ดูนานๆ บางทีต้องดูกันเป็นปีนะคะ ว่าเขาสม่ำเสมอจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคนที่ไม่จริงใจ คนมีเจ้าของหรือว่าคนที่ไม่สม่ำเสมอ นะคะ คนที่แบบ รักอิสระเกินไป ไม่ได้แบบคิดที่จะจริงจังในความสัมพันธ์กับเราเนี่ย ก็จะดูออกเลยว่า เอ่อ เขาจะมามาหายหายหรือว่า เป็นการที่เขาดูแลเรานะคะ เป็นการที่เขาดูแลเราแบบ ไม่สม่ำเสมอ อืมนะคะ อาจจะแบบคุยกันแล้วเดี๋ยวก็หายไปประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูเอาสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ดูคนที่ สม่ำเสมอกับเราเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวมิถุนนะ ขอให้ชาวมิถุนทุกคนนะคะ มีความรักที่ดีๆนะ แล้วก็ โชคดีในเรื่องความรักตลอดไตรมาสนี้นะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ